สวัสดีค่ะ ราศีเมถุนและลัคนาเมถุน คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและคนโสดนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ ชาวราศีเมถุนนะคะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือสองถ้วยค่ะ คุณเป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ รักครอบครัว แล้วก็เป็นคนที่ช่วงนี้ค่ะ ถ้ามีอุปสรรคมีปัญหาใดๆนะคะ คุณจะมีเพื่อนมีที่ปรึกษาค่ะ มีคนที่ดีที่สุดอยู่เคียงข้าง แล้วก็คอยช่วยเหลือให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคุณได้ค่ะ หรือนะคะ ถ้าใครที่ทะเลาะกันขัดแย้งกันค่ะ ไม่เข้าใจกันในปากนี้เราก็จะกลับมาคืนดีกันนะคะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์นะคะ มีเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณนะคะ รู้สึกผิดหวังในตัวเขามากๆ แต่นะคะ คนรักก็ เหมือนเรายอมรับความจริงอะค่ะ แล้วก็เลือกที่จะ ลืมเรื่องราวปัญหาต่างๆ ให้มันผ่านพ้นไปอะนะคะ ด้วยการที่เรากลับมาเริ่มต้นกันใหม่ เพื่อการที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่อะค่ะ เหมือนการกลับมาขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งอะนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าหลายๆอย่างอะค่ะ บางครั้งความสัมพันธ์นี้ก็ค่อนข้างไม่แน่ไม่นอนอะนะคะ จากความผูกพันกลายเป็นความผูกมัด หรือบางท่านนะคะ ก็ผูกพันกันด้วยเรื่องของภาระหน้าที่ความรับผิดชอบร่วมกันน่ะนะคะ หรือบางท่านนะคะ จะต้องเสียสละบางอย่างอะค่ะ จากคนที่รักอิสระนะคะ มีชีวิตส่วนตัวเป็นนักท่องเที่ยววันนี้ ก็เลยเหมือนถูกผูกมัดด้วยเงื่อนไขต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ขาดอิสระนะคะ หรือว่าความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันก็ได้ค่ะ คนนึงอาจจะเป็นพ่อบ้านแม่บ้านเลี้ยงลูกดูแลครอบครัวค่ะ แต่อีกคนนึงอาจจะ เดินทางบ่อยได้ด้วยนะคะ อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยว หรือว่าอีกคนนึงค่อนข้างที่จะชัดเจนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เขาหยุดแล้วพอแล้ว แต่อีกคนนึงอาจจะรู้สึกว่าตัวเขายังรักอิสระอยู่ ยังไม่พร้อมที่จะถูกผูกมัดได้ด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าจากคู่รักคู่ชีวิตวันนี้เราค่อนข้างที่จะไม่เข้าใจกันมากกว่าความสัมพันธ์ที่ ปกติทั่วๆไปอะค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนรักนะคะ สิบคทาค่ะ คนรักเป็นคนที่เต็มที่กับชีวิตนะคะ เขาไม่ใช่คนที่ทำอะไรแบบครึ่งๆกลางๆอะค่ะ ก็ช่วงนี้นะคะ เขาอาจจะมีภาระที่ต้องแบกรับอะค่ะ เยอะแยะไปหมดเลยก็ได้ เป็นคนที่รักใครรักจริงนะคะ รักครอบครัว แต่ภาระก็เยอะเหมือนกันค่ะ ที่สำคัญเขารักคุณมากนะคะ เขารู้สึกผิดค่ะกับเรื่องราวที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้นะคะ แต่เขาก็ขอโอกาสในการที่จะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่และเริ่มต้นใหม่อะค่ะ เขาคิดมาดีแล้วทบทวนมาดีแล้วนะคะ บางท่านนะคะ ช่วงนี้คนรักจะพยายามทุกวิถีทางเลยเพื่อที่จะ มาหาคำตอบจากคุณนะคะ ถ้าคุณบล็อกเขาเขาอาจจะเดินทางมาหาอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า เอ่อ ถ้าคุณไม่คุยกับเขา เขาก็จะพยายามทุกวิถีทางอะนะคะ ที่เขาจะสามารถทำได้อะค่ะ บางท่านอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ หรือไม่ก็เราอาจจะไม่มีเวลาให้กันมากพอค่ะ หรือช่วงนี้เราอาจจะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เราคุยกันน้อยลงหรือห่างกันสักพักได้ด้วยนะคะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมค่ะ ความสัมพันธ์นี้ก็ยังคงต้องเหนื่อยนะคะ ด้วย เรื่องราวต่างๆที่ ทั้งเป็นเรื่องราวอดีตแล้วก็ปัจจุบัน แล้วก็พร้อมๆกับเรื่องราวที่ ทำให้เรารู้สึกว่า เราไม่มั่นใจต่อความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีบางอย่างอะค่ะ แต่เราก็อยากที่จะหาคำตอบ แล้วก็พบกับเส้นทางที่มันเป็นทางออกค่ะ ที่ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์นะคะ บางครั้งก็อยากอยู่คนเดียวเงียบๆค่ะ แต่บางครั้ง หรือบางคนก็ก็บอกให้คุณว่าลองให้โอกาสเขาอย่างเงี้ยนะคะ แม่หมอมองว่าปักนี้คนรักอะค่ะ เขาพยายามอย่างหนักเลย เพื่อที่จะได้รับโอกาสจากคุณนะคะ เขาสับสนนะคะ เขากลัวจะเสียคุณไปอะค่ะ ข้อความที่คนรักอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาก็เคยคิดมาตลอดนะว่าการอยู่คนเดียวอะค่ะ มันอาจจะมีความสุขกว่าการที่มีคุณอยู่เคียงข้าง แต่พอไม่มีคุณจริงๆแล้วเขารู้สึกเหนื่อยอะค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ ค่อนข้างที่จะหลีกหนีหลบคุณนะคะ แล้วก็ทำตัวลับๆล่อๆอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจนะคะ วันนี้ค่ะ เขาบอกว่าเขาเหงาที่มากกว่าเหงา เขาอยากคืนดีอะค่ะ เขาอยากเคลียร์ความสัมพันธ์ อยากพูดคุยกับคุณ อยากอธิบายให้คุณฟังใน ตัวตนของเขา หรือว่าเขาอาจจะไม่ได้ทำผิดจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ เขาขอโอกาสนะคะ บทสรุปในความสัมพันธ์ค่ะ ในปักนี้อาจจะมีเรื่องราวที่ค่อนข้างอึดอัดใจหน่อยนะคะ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่ความเงียบอะค่ะ ทำให้เรารู้ใจของตัวเองนะคะ เป็นช่วงเวลาของการทบทวนเรื่องราวในอดีตนั่นเองอะค่ะ เพื่อให้เราหลุดพ้น แล้วก็มีมุมมองที่เปลี่ยนแปลงไป พร้อมๆกับการแก้ไขปัญหาได้อย่างแท้จริงอะค่ะ แล้วก็ดีที่สุดสำหรับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย เราจะปรับความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ และจะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นด้วย เป็นการนับหนึ่งใหม่อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ของความสัมพันธ์ที่คิดมาดีแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้แม่หมอมองว่ามันดีกว่าเดิมหลายๆเรื่องเลยอะค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีเมถุนและลัคนาเมถุนนะคะ ครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ คนโสดนะคะ พลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ The World ค่ะ คนโสดไม่จำเป็นต้องมีคู่ก็ได้นะคะ คุณมีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ พอดีพอเพียงแล้วก็พอใจมีพร้อมหมดแล้วนะคะ ก็เลยรู้สึกว่า safe zone ตรงนี้ค่ะ ปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ บางท่านอาจจะเป็นคนที่รักธรรมชาตินะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็อาศัยอยู่ต่างประเทศได้ด้วยค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ กับทุกเพศทุกวัยทุกสถานะเลยค่ะ แต่ทีเนี้ยแม่หมอมองว่า ไม่ได้ไม่สนใจนะ แต่เก็บความรู้สึกอะค่ะ เพียงแค่คนที่เข้ามาอาจจะยังไม่ใช่สำหรับคุณก็ได้ คุณยังรักอิสระ แล้วก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆด้วยค่ะ คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับตัวเองนะคะ อยากพัฒนาเปลี่ยนแปลงตัวเองจากสิ่งเดิมๆอะค่ะ การออกมาจากปัญหาที่วุ่นวาย บางท่านนะคะ อยู่คนเดียวแบบ เคยชินแล้วนะคะ บางท่านเหมือนนักบวชเลยอะค่ะ การกลับมารักตัวเองนะคะ คือตอนนี้แม่หมอรู้สึกว่าทุกคนนะคะ ต้องการคุณ อยากเข้าหาคุณ คุณเป็นจุดสนใจนะ แต่คุณนะคะ เหมือนเป็นคนที่ไม่เอาใครเลย คือฉันไม่ต้องการความวุ่นวาย ไม่ว่าจะดีหรือร้ายอะค่ะ เข้ามาในพื้นที่เซฟโซนของฉัน ฉันพอใจที่จะอยู่แบบนี้ค่ะ ก็คนโสดนะคะ โสดเพราะว่าคุณไม่ได้โฟกัสที่เรื่องของความรักเป็นพิเศษอะค่ะ ในครึ่งเดือนหลังของเดือนมกราคมนะคะ ในปักนี้ค่ะ คนโสดแม่หมอมองว่าคุณจะได้รับโอกาสบางอย่างนะคะ ที่ อาจจะเป็นข่าวทางไกลก็ได้ค่ะ ของขวัญบางอย่างอะค่ะ เรื่องของอะไรที่จบไปแล้วนะ แต่คุณนะคะจะได้การตอบแทนจากตรงนี้นะคะ เป็นเงินก็ได้ เป็นของขวัญที่มีมูลค่าก็ได้ หรือว่าเป็น เอ่อ อะไรบางอย่างอะค่ะ ที่ทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะมีเรื่องของการเดินทางหรือการเริ่มต้นอะไรสักอย่างที่คุณได้รับความยุติธรรม แม่หมอรู้สึกว่าใครที่คาราคาซังกับเรื่องราวบางอย่าง คุณกำลังได้รับชัยชนะอะค่ะ แล้วได้รับผลตอบแทนในตรงนั้นด้วยนะ หรือนะคะ บางท่านนะคะ ถ้ามีคนเก่านะคะ คนเก่าอาจจะ ขอโอกาสก็ได้นะคะ ขอโอกาสในการแบบ ขอโทษ ขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเป็นกัลยาณมิตรกับคุณต่อไปอย่างเงี้ยค่ะ คนที่คุณดีกับเขา แต่เขาอาจจะทำไม่ดีกับคุณน่ะนะคะ ในปากนี้แม่หมอมองว่าเขาจะพยายามกลับมาง้อขอคืนดีคุณนะคะ แล้วก็คืนบางสิ่งบางอย่างให้ด้วยนะคะ ที่มันเป็นของคุณนะคะ เรื่องของหัวใจก็เช่นเดียวกันนะคะ แม่หมอมองว่ามีคนพยายามเข้าหาคุณนะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยช่วยเหลือเขาได้ด้วยค่ะ ช่วงนี้มีเสน่ห์แต่แม่หมอมองว่าคุณน่าจะไม่ได้เปิดใจให้กับใครอะค่ะ คุณรู้สึกว่า สังคมวุ่นวาย คุณอยากพักกายพักใจอยากอยู่เงียบๆคนเดียวอะค่ะ เด่นในเรื่องของความรักนะคะ แต่คนที่เข้ามาค่ะ เหมือนยังไม่ถูกใจ เหมือนเข้ามาแล้วออกไปอย่างเงี้ยนะคะ คุณกำลังรอคอยคนที่ใช่อะค่ะ เนื้อคู่ที่แท้จริงอาจจะเป็นรักทางไกล หรือแม้กระทั่งการเดินตามความฝันของตัวเองอย่างงี้ก็ได้ด้วยนะคะ ทำในสิ่งที่ตัวเองรักอย่างเงี้ยค่ะ แม่หมอรู้สึกว่าปลายทางของคุณต้องประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แต่ว่านานแค่ไหนคุณก็รอได้อะ คุณไม่ใช่คนที่เหงาแล้วก็ต้องการใครสักคน แต่ตอนนี้คุณรักตัวเองแล้วก็เติมเต็มให้กับตัวเองได้อะค่ะ บทสรุปในปากนี้นะคะ คนโสดค่ะ คุณจะมีข่าวดีเข้ามาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญหรือเป็นเงินก็ตามนะคะ หรือโอกาสที่ดีอะค่ะ มาพร้อมกับเกียรติยศชื่อเสียงหรือตำแหน่งก็ได้ด้วยนะคะ ความสำเร็จบางอย่างอะค่ะ อุปสรรคปัญหาที่มีก็จะคลี่คลายในทิศทางที่ดีด้วยตัวของมันเองนะคะ ความเครียดความกังวลใจก่อนหน้านี้ก็จะมีทางออกที่ดีด้วยค่ะ ประสบความสำเร็จนะ มีคนยกย่องและพูดถึงคุณในทิศทางที่ดีอะค่ะ ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ ถ้าใครที่มีอดีตเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นคนรักก็ตามอะค่ะ ก็มีโอกาสที่เพื่อนอยากจะขอโทษแล้วก็ขอแบบเป็นเพื่อนต่อไปได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าคนรักเก่าอะค่ะ เพราะคุณเป็นคนดีเขาก็เลยขอโทษแล้วก็ขอโอกาสในการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เขาขอแก้ตัวแก้ไขอะไรก็ว่าไปนะคะ หรือบางท่านนะคะ คือมีทั้งข่าวดีในเรื่องของงานในเรื่องของการเดินทางหรือสิ่งอะไรที่จบลงไปแล้ว บางท่านนะคะ อาจจะเคยมีคู่กรณีที่เขาหักหลังเรานะคะ หรือว่าไกล่เกลี่ยกันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในปากนี้เขาอาจจะยอมคุณทุกอย่างเลยนะคะ แม่หมอมองว่าคุณได้รับชัยชนะค่ะ ในทุกเรื่องเลยนะคะ ยกเว้นเรื่องของหัวใจค่ะ มีเสน่ห์แต่คุณค่อนข้างที่จะปิดกั้นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ แม่หมอมองว่าคนโสดยังคงครองโสดอยู่ โสดเพราะว่าเรายังไม่ได้ถูกใจใครอะค่ะ ก็ระวังหน่อยนะคะ เพื่อนเก่าๆอะค่ะที่เขาเคยทำไม่ดีกับเราหักหลังเรานะคะ เพื่อนที่ทำเป็นเพื่อนที่ดีแต่ว่าลับหลังเป็นคนไม่ดีอย่างเงี้ยนะ แต่ว่าปากเนี้ยเขาก็จะกลับเข้ามาค่ะ ก็เหมือนเดิมนี่แหละนะคะ ก็มาทำเป็นดีบอกว่าคิดถึงหรือว่าอะไรก็ตามแต่เขามีแผนการนะคะ แม่หมอมองว่าตัวตนของเขาก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นไพ่หนึ่งดาบก็คือจงระวังเอาไว้อะค่ะนะคะ ดีแล้ว หรือแม้กระทั่งคนรักเก่าก็ตามอะค่ะ สิ่งเก่าๆแม่หมอรู้สึกว่าระวังเอาไว้นะคะ อย่าไปเชื่อใจทั้งหมด เพราะคุณเคยมีอดีตอยู่แล้วอะค่ะ ภาพลักษณ์เดิมๆของเขายังไม่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็คนโสดค่ะ ปักนี้ก็ยังคงครองโสดอยู่นะคะ แต่เป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆค่ะ แต่มีเสน่ห์แบบมีความสุข มีเสน่ห์แบบที่คนเข้าถึงยากๆด้วยค่ะมีเสน่ห์แบบมีชื่อเสียงแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะ แต่ระวังค่ะ คนที่จะเข้ามาเอาเปรียบคุณในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอาจจะเป็นคนเก่าๆได้ด้วยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเชื่อใจอะค่ะนะคะ ก่อนหน้านั้นเราเชื่อใจแต่เขาทำไม่ดีวันนี้ เขาบอกว่าเขาสำนึกผิดแล้ว แล้วเขาก็คิดว่าคุณดีที่สุดเขาเลยกลับมา เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้ว แต่ว่าแม่หมอกำลังมองว่าหนึ่งดาบแล้วก็เจ็ดดาบอะค่ะ ระมัดระวังไว้ดีกว่า เหมือนรู้เขารู้เราอะนะคะ มีอดีตแล้วก็มีเอ่อ safe zone ให้กับตัวเองอะค่ะ ขีดเส้นให้เขาอย่าให้เขาล้ำเส้นเกินกว่านั้นดีกว่านะคะ ถ้าจะให้ดีก็คือตัดทิ้งไปเลยค่ะ อดีตเก่าๆ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนคนโสดด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ